สวัสดีครับวันนี้ผมหรั่งพระนครนะฮะตอนนี้มาอยู่ที่เวทีเรียบร้อยนะ Fight Club แล้วฮะและนี่ฮะปู่มหามุนีดูฮะดูความสดนะดูความสดนะและดูฮะดูบรรยากาศฮะ ทุกคนมารอดูเลยฮะเนี่ยฮะอ่ะ ดูใครฮะ มาดูปู่มาเชียร์ปู่ฮะ คือให้ปู่โดนใช่ไหมฮะอยากเห็นปู่โดนใช่ไหมฮะโอ้โหมีแต่คนอยากเห็นปู่โดนนะฮะอ้าวนี่มาคุยกับปู่หน่อย ฟิตแค่ไหนฮะ
ครับผมวันนี้นะครับมายิ่งกว่าเกิน M150 ไปแล้วครับ
โอ้โห
วันนี้พวกพ้องมาเพียบเลยนะครับ
โอ้โหนี่พวกมาเต็มเลย
วันนี้ ไม่ได้ครับเดี๋ยวเสียบางวันนี้จัดเต็มที่นี่เดี๋ยวผมเสร็จจากนี่นะอาจารย์ยอดเสร็จเดี๋ยวผมเล่นพีเอ็มด้วยเดี๋ยวพีเอ็มขึ้นต่อเลย
โอ้โห นี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังแอลโอรสเนี่ยกำลังนั่งแท็กซี่มาเลยบอกจะมาเชียร์ปู่เลย
เหรอ โอ้โหเป็นไง
วันนี้ต้องเอาให้เด็ดเอาให้รู้
ได้ไม่ได้
เห็นอาจารย์ยอดทำเป็นคุยว่าเนี่ยผมจะไปฟ้องเอ็มคนตัวลายมาแล้วอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะเอ็มมาอยู่ไหนอ่ะ
ไปไหน วะเมื่อกี้นี่ได้ข่าวว่านะครับพอผมรู้ผมมาปุ๊บตูมนู่นนะครับ
หนี
โอ้โหวิ่งเลยครับอยู่ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวมาดูกันนะว่าบนเวทีปู่มหามุนีเนี่ยจะมวยดีจริงหรือเปล่า
ใช่ฮะ
เอาละตอนนี้พี่ผมอยู่กับอาจารย์ยอด ปู่มหามุนีมาเรียกยอดปลาทูได้ยังไง
ก็ผมก็ไม่รู้แม่ มันอาศัยว่าปากหมาไปหน่อย ท้าตั้งแต่ท้าไหนก็ไม่รู้ทีแรกผมชื่อยอดหน้าแต่เรียกผมยอดปลาทูผมเครื่องจัดเลย
และนี่เอาเอ็มคนตัวลายมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับวันนี้โดนแน่ครับบอกเลยปูมาวันนี้
ปู่นี่โดนแน่ปู่นี่โทรหาผมเลยนะ
โดนแน่นอน อ่ะ
แล้วก็โทรหาแอลร้านแท็กซี่มาโอ้โห
อ๋อ ได้เลยได้เลย
ก็ผมไม่รู้ว่าเขาขู่ผมว่าเอาไว้หนุ่มมาเลยอ่ะ ผมก็เลยโทรหาเอ็มคนตัวลายเลย
เฮ้ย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  ได้เลย
อ๋อนี่ใจเย็นใจเย็นโอ้โห
นี่ ผมบอกก่อนนะครับกรรมการถ้าไม่หลับอย่าจับพวกผมนะผมบอกไว้ก่อนโอเค
ไม่มีคอนเทนต์นะครับไม่มีคอนเทนต์ ปากดีขอล่อปากสักทีนึง
เดี๋ยวมาดูกันบนเวทีครับผม อ้าวนี่แอลมาแล้วนะแอลให้กำลังใจปู่หน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้รับสายด่วนจากฝรั่งฝรั่งบอกแอลปู่มีปัญหาก็เลยถามฝรั่งว่าฝรั่งเอาไงฝรั่งบอกแอลมาเลย ลังสิต ก็มาเลยนะเดี๋ยวดูว่าใครเป็นคู่กรณีวันนี้
วันนี้คู่กรณี ยอดประทู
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 ยอดประทูเนี่ยเปลี่ยนเป็นผมได้ไหมไม่ต้องปู่แล้วผมลงเองเลยว่ะ
โอ้โหอย่าเลยนี่เดี๋ยวปู่โชว์สเต็ปเลย
ฮะ เดี๋ยวดูกันแต่ปู่
โอ้โหเดี๋ยวดูหมัดเคลี้ยงควาย
เดี๋ยวดูนะแอลมาเป็นพี่เลี้ยงด้วยนะสอนมวยด้วยเดี๋ยวไปดูนะ
ได้ฝากติดตามด้วยแล้วเจอกัน ไปปู่
สนามไฟท์คลับไทยแลนด์
ไป
ไฟท์คลับจัดให้102 ปีไม่ใช่อุปสรรค
ตรงนี้ตรงนี้ปู่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
สู้ไหมปู่สู้ไหมสู้ไหมสู้ไหม ดูเดี๋ยวดูปู่
การเวลา 112 ปีไม่มีใครทำอะไรเขาได้ครับปู่มหามุนีอริยรตแล้วเมื่ออาจารย์ถอดสายเวทก็ไม่
เอา โอเคฝรั่ง
ดูสเต็ปด้วยแอลดูสเต็ปด้วยโอ้ย
ถอยวันนี้อาจารย์ยอดมาคนเดียวปู่จะถอย
โอ้ ย
เอา
เอ็มว่าไงเอ็มว่าไงนั่งหน้าจ๋อยเลยเอ็มว่าไงว่าไงเฮ้ย เฮ้ยว่าไงเอ็มว่าไง
ไว้หนุ่มไว้หนุ่ม
เอา
ปู่เลย
โอ้ยโอ้โห โอ้ยเจ็บ เจ็บ โอ้ยปู่ล้มไปแล้ว
เติมหมดแล้ว เติมหมด
ปู่ขาอ่อนปู่ขาอ่อนปู่ขา
บอกแล้วว่าให้ดูดผ่านน้ำไม่เหี้ยไปดูดผ่านฟอยล์ทำไมต้องออกมาเป็นรูปนี้ดิ
โอ้ยโอ้ยปู่เอาหน้า
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ตัวหัวใจแกสุดๆ
โอ้ยโอ้ย
อายุ102
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว ปู่โดนแล้ว
เอา เอา
เอา
เอา
ใจได้ ตัวเดินลุกขึ้นมา
มา
แต่ไม่หมดเลย โอ้ยจานยอดก็พยายามเดินกับพี่ครับ
แล้ว
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
แล้ว
โอ้ย
แล้ว
โอ้ยโอ้ยพอแล้ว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  พอแล้ว
ปู่บอกวันนี้ไม่ตลกครับปู่เอาจริงนะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยปู่ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
2 นาที
โอ้
ครับ
โอ้
ผ่านไปเพียงแค่1 นาทีครับปู่
เออ
มีคาถา สองเพียงดังๆ
เอา
ใช้ให้หมดปู่
โอ้
ไว้หนุ่มไม่ได้แค่ราคาคุย
ไปปู่ไป
มาแล้ว
เฮ้ยอุ้ย
ปู่ไม่ยอมนะ
เออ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  โอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้
ปู่บอกอย่าตัดละเดี๋ยวช่วงล่างไม่ดี
โอ้ย
แต่อาจจะหาทำได้ โอ้ปู่สุดยอดเลยตบมือไปแล้วได้ปู่อีก
สู้ สู้ไหม
หาบุญ
สู้ไหมปู่สู้ไหมโอ้โห
เอาปู่
หายใจลึกๆ ค่อยๆได้ครับค่อยๆได้ครับอายุแกต้อง102 ปีแล้ว
ตายแน่
แกหน่อยนะ
ตายแล้วตาย
ให้แกได้พักหายใจกัน
หัวใจที่
ตาย
รอบสุดท้าย เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าล็อกคอ อย่าล็อกคอเลย
ปู่คิดในใจเอาไหมปู่ ยอด
แม่กลางยังไงต้องยุติแล้วครับ
เสมอเสม เสมอไปเสมอไปปู่ไม่ฟิตไม่ฟิตเสมอไป
save ไปก่อนครับเรื่องการหายใจครับ
ดู
แต่นี่102 ปีต่อยได้ขนาดนี้นี่สุดยอดนะฮะ
แน่ใจฮะ
เดี๋ยวหลังเรื่อง ก็ อาจวันต่อไปอาจจะเป็นความซวยของอาจารย์ยอดนะครับเพราะว่าปู่อาจจะเตะควายเข้าท้องได้ก็เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนะว่าอาจารย์ยอดจะตายตอนไหน
เต็มที่นะปู่
โอ้โหเพื่อ